ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของผมชิปแอนดริฟวันนี้เราจะพาไปพบกับรถ SUV ขนาดเล็กสุดพรีเมียมที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัยและฟังก์ชันครบครัน นั่นก็คือ Mini Pajero รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถคันนี้ถือว่าเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของตำนาน SUV ขนาดเล็กที่หลายคนรอคอย โดยได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งหมดให้ทันสมัยและตอบโจทย์คนเมืองยุคใหม่ที่ต้องการรถที่ทั้งคล่องตัว ทนทานและหรูหราในเวลาเดียวกัน Mini Pajero สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน มีการปรับโฉมให้มีความโฉบเฉี่ยวและดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ตัวถังภายนอกถูกออกแบบให้มีความโค้งมนแต่ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของ Pajero เอาไว้อย่างครบถ้วนกระจังหน้าใหม่พร้อมโลโก้มิตซูบิชิแบบใหม่ดูโดดเด่นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์เรียวบางดูสปอร์ตและมีไฟ Daytime Running Light รูปตัว L ที่ช่วยเพิ่มความน่าเกรงขามในเวลากลางวัน กันชนหน้าและด้านข้างมีเส้นสายที่ดูแข็งแรงสื่อถึงความบึกบึนของรถสายลุย แต่ยังแฝงไปด้วยความเรียบหรู ในด้านข้างของตัวรถ Mini Pajero ใช้ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลวดลายใหม่ที่ช่วยเพิ่มความหรูหราให้ตัวรถ มือจับประตูและกระจกมองข้างถูกออกแบบให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งในรุ่นที่เราเห็นในโชว์รูมวันนี้เป็นสีขาวมุกเงางามที่ดูสะอาดตาและพรีเมียมสุดๆ นอกจากนี้ยังมี roof rail สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือกิจกรรมกลางแจ้ง รวมถึงเสาอากาศแบบครีบฉลามที่ช่วยเพิ่มความทันสมัยให้กับภาพรวมของรถ ด้านท้ายรถมีดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้น พร้อมไฟท้ายแบบเลดลากยาวดูเรียบง่ายแต่หรูหรากันชนท้ายมีดีไซน์ที่หนาและแข็งแรง มีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอด และแน่นอนโลโก้ Pajero แบบใหม่ที่ช่วยย้ำความเป็น SUV ระดับตำนานที่กลับมาอย่างมีสไตล์ เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร ความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้คือความหรูหราและทันสมัย Mini Pajero สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบภายในให้ดูมินิมอลแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง สีขาวครีมตัดกับลายไม้และอลูมิเนียม ให้บรรยากาศที่หรูหราแบบรถยุโรป พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ สาม ก้านพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงและระบบช่วยขับขี่ต่างๆ หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสอง นิ้วแบบลอยตัวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางในตัวเสียงรอบทิศทางจากลำโพงระดับพรีเมียม ระบบปรับอากาศแบบแยกซ้ายขวามีช่อง ยู เอส บี และที่ชาร์จไร้สายให้ครบรวมถึง Ambient Light รอบห้องโดยสารที่ปรับได้หลายสี เพื่อเพิ่มบรรยากาศในเวลากลางคืน เบาะหลังสามารถปรับพับได้แบบ หกสิบต่อ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระในกรณีที่ต้องเดินทางไกลหรือขนของขนาดใหญ่ มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังและที่วางแขนตรงกลาง ซึ่งช่วยให้การเดินทางสบายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีซันรูฟแบบพาโนรามาที่สามารถเลื่อนเปิดได้ช่วยเพิ่มความโปร่งสบายในห้องโดยสาร ใต้ฝากระโปรงหน้า Mini Pajero สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่เน้นความนุ่มนวลในการขับขี่ พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select ซี ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่เป็นจุดเด่นของ Mitsubishi มายาวนานทำให้สามารถลุยทางโหดๆได้อย่างมั่นใจระบบช่วงล่างแบบอิสระ สี่ ล้อ ปรับจูนใหม่เพื่อให้ขับขี่ในเมืองได้สบายแต่ยังพร้อมออกลุยเมื่อจำเป็น ในเรื่องของความปลอดภัย Mini Pajero สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่เต็มรูปแบบ ทั้งระบบเตือนก่อนการชนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดบอด ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go รวมถึงระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในทุกการเดินทาง ราคาของ Mini Pajero สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านสามแสนบาทแล้วแต่รุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งดีไซน์ที่หรูหราฟังก์ชันล้ำสมัยและสมรรถนะที่พร้อมใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง โดยสรุปแล้ว Mini Pajero สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ขนาดเล็กที่สามารถตอบโจทย์คนยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกที่หรูหรา ภายในที่ทันสมัยเทคโนโลยีที่ครบครันรวมถึงสมรรถนะที่ไว้ใจได้หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ดูดีขับสนุกประหยัดและมีเอกลักษณ์ Mini Pajero รุ่นใหม่นี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม